เสียงฝีเท้าของชายหนุ่มวัยฉกรรจ์กำลังวิ่งเข้าปะทะกับชายหนุ่มอีกคน ทั้งสองคนต่อสู้กันไปมาแบบไม่มีทีท่าว่าการต่อสู้นี้จะจบลงง่ายๆ โดยมีชายชราสองคนยืนดูอยู่ห่างๆ ดูเหมือนพละกำลังของเราทั้งคู่จะสูสีกันนะไอ้ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ข้าว่าไม่นะพี่เข้ม นี่ข้ายังใช้พลังไม่ถึงกึ่งหนึ่งเลยนะ เอาละทั้งสองคนพอได้แล้ว ต่อไปก็เป็นการประลองวิชาอาคมกัน เมื่อครั้งอดีตกาลเนิ่นนานมาได้มีสำนักสักยันต์ถือกำเนิดสืบทอดต่อๆกันมาจนผสมรวมกันเหลือเพียงสองสำนักนั่นก็คือสำนักของอาจารย์ทิมและอาจารย์ธง ซึ่งทั้งสองอาจารย์ก็ได้ตกลงกันว่าจะให้ศิษย์เอกของทั้งสองคนต่อสู้กันจนกว่าจะมีคนชนะเพื่อเป็นการยืนยันว่าสำนักของตนเองนั้นคืออันดับหนึ่ง ทั้งสองคนกำลังนั่งขัดสมาธิเพื่อปลุกเลขยันต์ของตนเองขึ้นมาโดยยอดนั้นจะสักยันต์เสือเพ่นไว้ที่หน้าอกส่วนเข้มนั้นจะสักยันต์พญาเถนไว้ที่ด้านหลัง ทันใดนั้นลายสักยันต์ของทั้งคู่ก็มีแสงเรืองรองสีทองสว่างออกมา จากนั้นที่ด้านหน้าของเข้มก็ปรากฏเสือโคร่งตัวใหญ่เรืองแสงคำรามดังกึกก้อง เอาละนะพี่เข้มเตรียมตัวรับวิชาเสือเพ่นของข้าให้ดีล่ะ มาเลยข้าพร้อมแล้วไอ้ยอด ทันใดนั้นเสือเพ่นตัวเคืองที่กำลังขู่คำรามก็พุ่งกระโจนเข้าหาเข้มในทันทีแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นจู่ๆแสงอันศักดิ์สิทธิ์ที่อาบเลขยันต์ของพญาเถนของเข้มก็ค่อยๆดับแสงลง เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทั้งอาจารย์ทิมอาจารย์ธงและยอดต่างตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อาคมของยอดที่ถูกปล่อยออกไปแล้วก็ไม่อาจสามารถคืนหลังกลับมาได้ เสือเพ่นอาคมของยอดที่กระโจนออกไปนั้นก็ได้เข้าการขย้ำเข้มอย่างไม่ปราณีส่วนเข้มที่ไร้อาคมป้องกันแล้วก็เปรียบเสมือนกับคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่อาจทนต่อแรงอาคมจากยันเสือเพ่นได้พี่เข้ม ยอดรีบวิ่งเข้าไปดูอาการของเข้มที่ตอนนี้นอนจมกองเลือดอยู่ พี่เข้มเป็นอย่างไรบ้าง เข้มค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นมานั่งแล้วหันมายิ้มกับยอดด้วยใบหน้าเปื้อนเลือด วิชาเสือเพ่นเองมันร้ายกาจจริงๆคราวนี้ข้าแพ้แล้ว ยินดีด้วยนะไอ้ยอด เข้มยอมรับความพ่ายแพ้ก่อนที่จะกระอักเลือดออกมาอีกกองใหญ่จากนั้นม่านตาของเข้มก็ค่อยๆขยายขึ้นหัวใจที่เคยเต้นอย่างทรนงองอาจก็ค่อยๆเต้นเบาลงจนกระทั่งหยุดไป ไม่จริงไอ้เข้ม มึงไอ้ยอดมาลองอาคมกันแค่นี้ถึงกับเอากันถึงตายเลยเหรอมันต้องเป็นมึงแน่ๆไอ้ทิม ที่วางแผนกับไอ้ยอดฆ่าไอ้เข้มศิษย์รักของข้า อาจารย์ธงตวาดกล้องไปทั่วบริเวณเสียงนั้นดังจนราวกับว่าจะทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนทะเลเพลิงแห่งความโกรธโหมพัดกระหน่ำในใจของอาจารย์ธงจนทะลักออกมาเป็นรังสีอำมหิตรอบๆตัว แล้วอาจารย์ธงก็ลูดเอาใบมะขามที่ขึ้นอยู่ข้างทางมาไว้ในมือก่อนที่จะเสกคาถาออกไป มาติยาโนมะติยามะติทิ สิทธายะสาปสาโนมะนาเทนะสา จากนั้นอาจารย์ธงก็กลั้นใจแล้วเป่าพรวดไปในมือที่กำใบมะขามอยู่หมอกควันฟุ้งกระจายออกมาจากมือแล้วก็มีเสียงบินหึงของต่อแตนพยนต์ดังละงมอยู่ในหมอกควันนั้นก่อนที่จะพุ่งไปยังร่างของยอดที่ตอนนี้กำลังนั่งคุกเข่าเสียใจกับการกระทำของตนอยู่ แต่ร่างของยอดกลับไม่ไหวติงใดๆได้แต่นั่งจ้องมองศพของเข้มที่ตนเองนับถือเหมือนกับเป็นพี่ชายแท้ๆด้วยความเศร้าสร้อย อาจารย์ทิมเห็นว่าไม่ได้การ จึงปลุกลูกกอกขนองฤทธิ์ขึ้นมาในทันใด ซึ่งลูกกรอกตนนี้ก็ไม่ใช่ลูกกรอกธรรมดา แต่ถูกผู้เป็นเจ้าของแต่เก่าก่อน ปรับภพภูมิให้กลายเป็นกึ่งเทพ จึงทำให้มีฤทธิ์เดชมากกว่าเดิม แล้วเบื้องหน้าของอาจารย์ทิมก็ค่อยๆมีร่างของเด็กชายรัศมีเรืองรองปรากฏขึ้น
อ่าฮ่า ข้ามาแล้ว พ่อมีอะไรจะให้ฉันรับใช้จ๊ะ
อย่าเพิ่งพูดมาก เอ็งดูนั่น อาจารย์ทิมชี้มือไปทางกลุ่มหมอกควันต่อแตนพยนต์ของอาจารย์ธง เมื่อลูกกรอกขนองฤทธิ์เห็นดังนั้น ก็หลับตาลงในทันที ด้วยพลังอำนาจของภูตพลายกึ่งเทพ ลูกกรอกจึงอัญเชิญเปลวไฟจากนรกพ่นออกมาจากปาก เผาบรรดาต่อแตนพยนต์เหล่านั้นจนหมดสิ้นอะไร ไอ้เข็มมันมีลูกกอกพลายกุมารได้ยังไงกัน น้อย ฝากไว้ก่อนเถอะพวกมึง อาจารย์ธงเดินจากไปพร้อมกับแบกร่างของเข้มกลับไปด้วย ในระหว่างทางกลับนั้นท่าทางโกรธขรึงและแววตาที่โกรธแค้นของอาจารย์ธงก็ค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นแววตาที่มีเลสไนแอบแฝงพร้อมกับสยะยิ้มที่มุมปากแทน ขอบใจนะไอ้เข้ม พอดีหมึกสักที่ข้าจะใช้นี้มันต้องทำมาจากศพของผู้ที่สักยันต์พญาเถนเท่านั้น และตอนนี้ข้าก็ได้ร่างนั้นมาแล้ว <laughs> หลังจากที่อาจารย์ธงเดินจากไปแล้วอาจารย์ทิมเดินเข้าไปหายอดแล้วก็ปลอบใจยอดว่า ไอ้ยอดมันไม่ใช่ความผิดของเองหรอกนะ ข้าว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆที่จู่ๆยันของไอ้เข้มก็เสื่อมไป ยอดมองหน้าผู้เป็นอาจารย์ด้วยแววตาเศร้าสร้อยเหมือนกับกำลังอยากจะบอกว่าให้อาจารย์ทิมช่วยขยายความถึงประโยคเมื่อสักครู่ อาจารย์ทิมก็ถอนหายใจพร้อมกับส่ายหน้าก่อนที่จะเรียบเรียงคำพูดตอบยอดไป ในตำราโบราณมันมีวิชาต้องห้ามอยู่วิชาหนึ่ง ที่จะต้องใช้ศพของผู้ที่มียันมหาเถรในการเคี่ยวเอาน้ำมันมาทำหมึกสักข้าสังหรณ์ใจว่าไอ้ธง มันกำลังฝึกวิชานั้นอยู่ เมื่อยอดได้ยินดังนั้นความโกรธก็ปะทุขึ้นพร้อมกับเตรียมตัวจะไปเอาคืนกับอาจารย์ธงที่สำนักแต่อาจารย์ทิมก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะเห็นว่าตอนนี้ยอดนั้นยังไม่ใช่คู่มือของอาจารย์ธง เอ็งใจเย็นก่อนไอ้ยอดตอนนี้เอ็งยังไม่ใช่คู่มือของไอ้ธงมันแม้แต่ข้าเองก็ตาม ขืนสุ่มสี่สุ่มห้าไป ได้กลายเป็นศพกลับมาแน่ๆแต่อาจารย์ไอ้อาจารย์ธงมันชั่วช้าถึงขนาดวางแผนฆ่าพี่เข้มศิษย์ของตัวเองได้ ข้าคงต้องเอาชีวิตเข้าแลกเท่านั้น อาจารย์ทิมเห็นความมุ่งมั่นดื้อรั้นไม่ยอมใครในแววตาของยอดและคิดว่าไม่สามารถห้ามได้จึงตัดสินใจมอบลูกกรอกขนองฤทธิ์ให้ไปเพื่อคุ้มกันด้วย ไปอยู่กับพี่เขาก็ดูแลให้ดีๆล่ะ อย่าดื้ออย่าสนรู้ไหม
จ้าพ่อ ข้าจะดูแลไม่ห่างเลยจ้า
จากนั้นยอดก็ออกเดินทางไปที่สำนักของอาจารย์ธงในทันที ครั้นเมื่อไปถึงแล้วภายในสำนักของอาจารย์ธงได้เปลี่ยนไปเป็นอันมากจากที่เคยเป็นสำนักสักยันต์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาแวะเวียนไปมาไม่ขาด กลับกลายเป็นเหมือนดังสำนักร้าง วิสัยทัศน์ที่มืดสนิทแปลเปลี่ยนเป็นความมืดอันน่าหวาดหวั่นก่อนจะค่อยๆแจ่มชัดขึ้นหลังจากที่ยอดก้าวเท้าเข้าไป ยอดสัมผัสได้ถึงแรงอาถรรพ์ต่างๆจนขนแขนลุกชันเขายืนนิ่งสัญชาตญาณบอกให้ถอยกลับออกไปแต่ก็ถูกปัดทิ้งไปด้วยความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยว
พี่รอฉันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉันมาจ้า
จู่ๆลูกกอกขนองฤทธิ์ก็ปรากฏกายขึ้นต่อหน้ายอดพร้อมกับพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเสียงร้องโหยหวนของบรรดาหุ่นพยนต์ต่างๆที่อาจารย์ธงได้ผูกเอาไว้ดังระงม เล่นเอายอดทึ่งในอิทธิฤทธิ์ของลูกกอกพายกุมารตนนี้ แต่สักพักเสียงร้องเหล่านั้นก็ได้หายไปแทนที่มาด้วยเสียงร้องอันเจ็บปวดของลูกกรอกและตามมาด้วยเสียงหัวเราะของอาจารย์ธงดังก้องสำนัก แล้วอาจารย์ธงก็ค่อยๆเผยร่างขึ้นมาจากเงามืด <laughs> เป็นเด็กเป็นเล็กลิอาจมาปีนเกลียวผู้ใหญ่ โดนไปแค่นี้ยังถือว่าเบาๆนะ ส่วนเอ็งไอ้ยอด มีดีอะไรก็ว่ามันเลย <laughs> เมื่อยอดได้ยินดังนั้นก็เริ่มท่องมนต์ปลุกเลขยันต์ต่างๆในตัวทันที แล้วที่ด้านหน้าของยอดก็ปรากฏร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่ที่มีแสงอาคมสว่างฉาบเอาไว้ คู่คำรามก้องก่อนที่จะกระโจนเข้าไปตะปบอาจารย์ธงอย่างเต็มแรง แต่เพียงแค่อาจารย์ธงโบกมือเบาๆเท่านั้นเสือโคร่งตัวเคืองก็ร่างกายสั่นเทิมก่อนที่จะค่อยๆก้มลงหมอบกราบให้กับอาจารย์ธง แล้วกับว่าหวาดกลัวอาจารย์ธงจับใจ <laughs> ยันเสือเผ่นอย่างนั้นเหรอข้าเห็นมาจนชินแล้วเอ้า มีดีอะไรอีกก็จัดมา เสือเพ่นที่ยอดปลุกขึ้นมาจากยานาคมสลายไปไม่เป็นท่ายอดถึงกับกลัวจนต้องก้าวขาถอยหลังไปอย่างควบคุมไม่ได้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ตาข้าบ้างแล้วนะ อาราธนาจะสิทธังอิทธิพลังอิทธิจิตตังโสปิติอิ อาจารย์ธงปลุกพลังลายสักประจำตัวเข้มขึ้นมานั่นก็คือยันพญาเถนนั่นเองในคราวนี้ก็ปรากฏจระเข้ตัวใหญ่ขึ้นมาและสมีเรืองรองฉาบเอาไว้ทั่วทั้งตัวและไม่ใช่เพียงแค่นั้นยังมีรังสีอำมหิตแฝงอยู่รอบๆตัวอีกด้วย ซึ่งรังสีอำมหิตนี้ก็ได้เกิดจากการเคี่ยวร่างศพของเข้มนั่นเอง จากนั้นพญาเถนก็ได้อ้าปากกว้างกูก้องร้องคำรามทำเอาสถานที่รอบๆสั่นไปด้วยพลังอำนาจอันแข็งกล้านั้นแล้วก็พุ่งจู่โจมเข้ากัดยอดด้วยพลังแรงกัดอันมหาศาล แต่ทันใดนั้นลูกกรอกพายกุมารที่อ่อนแรงก็ได้โผล่ออกมาพ่นไฟบรรลัยการขวางทางเอาไว้
พี่ฉันต้านเอาไว้ได้ไม่นาน พี่รีบหนีไปแล้วเข้า
ในขณะที่ยอดกำลังอับจนหนทางอยู่นั้นจู่ๆในมโนจิตก็ได้ยินเสียงระฆังก้องกังวานแล้วก็มีเสียงของพระภิกษุชราที่ในตอนนี้ได้มรณภาพไปนานแล้วแต่ยอดก็ไม่เคยลืมเสียงนั้นเลยเพราะท่านได้สักน้ำมันให้กับยอดเมื่อครั้งที่ยอดยังเด็กจึงนับถือเป็นครูบาอาจารย์คนแรกกล่าวขึ้นมาว่า ไอ้หนู น้ำมันที่ข้าลงให้น่ะไม่ธรรมดาหรอกนะเอานั่งลง แล้วว่าคาถาตามข้า อิละชาคะตะละสาติหังจะโตโลทินัง ยอดนั่งพนมมือพร้อมกับว่าพระคาถาตามที่เสียงพระชลาบอกจากนั้นที่ด้านหลังของยอดก็ปรากฏลายสักยันต์เกราะเพชรเรืองแสงขึ้นมาแล้วร่างกายของยอดก็ถูกเติมเต็มด้วยพลังของยันต์เกราะเพชร จากนั้นยอดก็กำมัดที่เต็มไปด้วยประกายระยิบระยับขึ้นก่อนที่จะกระแทกกำปั้นเข้าใส่หน้าของอาจารย์ธง อาจารย์ธงที่โดนกำปั้นนั้นเข้าไปเต็มๆ ในหัวก็ถึงกับมึนงงราวกับว่ามีดวงดาวลอยอยู่รอบๆแล้วจู่ๆจระเข้พญาเถนก็เหมือนกับหลุดออกจากการควบคุม แล้วก็พุ่งเข้าไปเขมือบอาจารย์ธงแทน ยอดมองดูพญาเถนกินอาจารย์ธงในใจก็นึกถึงพี่เข้มพร้อมกับกล่าวออกมาว่าในที่สุดข้าก็แก้แค้นให้พี่แล้วนะ พี่ไม่ต้องห่วงอะไรอีกต่อไปแล้ว แล้วจู่ๆก็มีลมพัดเย็นเข้ามาปะทะกับใบหน้าของยอดอันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเข้มได้ไปดีแล้ว